ศัลยกรรมนะครับแห่งแรกภาคอีสานอยากให้พี่ดิวพาทัวร์
ได้นะครับ
เอากาแฟอะไรไหม
ได้หมดได้หมด
เอา
คือรอแต่วันนี้
อุ้ยรอพนันมึงจะไปบอกหญิงแล้วครับ พี่ดิวเชิญพี่ดิวก่อนเนาะ
ได้ครับ
ข้างบนเลย พี่น้อง เราถึงมาปล่อยไข่
สีปอย
เราถึงมาปล่อยไข่
เดี๋ยวพี่ดิวขอตัวนะขอบคุณครับ ได้ครับ
ดิวไหน พี่ไม่เล่น TikTok พี่ไม่รู้หรอกค่ะ พี่ไม่เล่น TikTok พี่ไม่รู้หรอกค่ะถ่ายให้หน่อยลูก
อ่า สวัสดีครับ ไป
นัดเข้ามาสิลูกเข้ามา
แมวแมว
ลูกแมวแมว มาเราเอียงก็ได้แมวเราเอียงก็ได้แมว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 
ต้องยืนบันไดข้างหลังไหมคะ
มานี่ป้ามานี่ป้ามาแล้ว mini heart ไหมคะ mini heart ไหมคะ
แม่สบายดี แม่เข้าเฟรมกับน้องดิวมา ตอนนี้นะครับอยู่กับแม่นกน้อยนะครับเสียงอีสานนะครับ อย่าลืมติดตามภาพยนตร์เราด้วยนะครับเร็วๆนี้นะครับพี่ดิวมีฉากกับแม่นกน้อยด้วยนะ
นี่ครับ
ต้องรอติดตาม
วันนี้เราไปกัน
ได้
ต่อเนาะไปต่อ
happy ยิ่งใหญ่อลังการมาก ตอนนี้พี่ดิวอยู่กับหมอกรวินนะครับ KRM นะครับทุกคนใครที่อยากจะมาขอนแก่นนะครับ ก็ครบวงจรเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นด้านการศัลยกรรมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทุกคนอยากสวยอยากหล่อต้องมา KRM Hospital นะครับทุกคนบอกไปเลยว่าปัวปังอลังการแน่นอนครับ happy
เยอะมากเลยแขกน่าจะไม่พอ
แขกเยอะมากที่นี่มีสามชั้น ครบวงจรพี่หมอทำคนเดียวเหรอ
มีทีมแพทย์
happy เดี๋ยวค่อย ใช่เดี๋ยวค่อยไปถ่ายรูปกัน
นะครับ3 2
เฮียหน่อยด้วยนะคะ หมอลำไอดอลค่ะ บอสเฟรมนะคะ
มองกล้องนะครับ มองกล้องนะครับ
คุณบุ๋มดานิค่ะ เป็นเซตแรกนะคะ
การทำธุรกิจในลักษณะการร่วมพันธมิตรแบบนี้มันจะสนับสนุนมาสเตอร์ในการเติบโตยังไง ก็